I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลือหึงลิเวอร์พูลมีสิทธิ์เซ็นกิโดโรดริเกซด้วยค่าตัวสุดถูก สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลนะครับแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์อังกฤษมีสิทธิ์ที่จะคว้าตัวกิโดโรดริเกซมิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาจากสโมสรเรอัลเบติสในตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยมูลค่าสุดถูกตามการรายงานจากเอสตาดิโอนเดปอร์ติโบ สื่อในสเปนนะครับระบุว่า เรอัลเบติสได้ตั้งค่าตัวของกองกลางในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเอาไว้ที่ราคา สิบ ล้านยูโรเท่านั้นตีเป็นเงินปอนด์ก็ แปดจุดห้า ล้านปอนด์หลังจากที่เจ้าตัวตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูล รายงานระบุว่าทีมเจอร์เก้นคล็อปยังคงอยู่ในตลาดซัมเมอร์นี้เพื่อควานหาตัวแทนเจนี่วานดิดุมที่บอกลาถิ่นแอนฟิลด์สู่ปารีสแซงต์แชร์แมงแบบฟรีเอเย่นในช่วงก่อนหน้านี้ โดยทั้งนี้นะครับโรดริเกซเพิ่งย้ายจากอเมริกาใต้สู่ลีกยุโรปโดยมีเรอัลเบติสเป็นต้นสังกัดแรกตั้งแต่ซัมเมอร์ สองพันสิบเก้า และเจ้าตัวได้กลายเป็นคีย์แมนคนสำคัญของต้นสังกัดเมื่อฤดูกาลก่อนรวมทั้งยังมีส่วนร่วมกับนำทีมชาติอาร์เจนตินาชุดคว้าแชมป์โคปาอเมริกา สองพันยี่สิบ นี้ด้วยนะครับ เจาะห้าประเด็นร้อนแรงหลังเกมลิเวอร์พูลอุ่นเบาๆสองเกมที่ชนะโบโลญญา ประเด็นที่หนึ่งฟานไดเริ่มกลับมาสู่จังหวะการเล่นที่คุ้นเคย เวอร์คิวฟานไดนะครับต้องพยายามเรียกความฟิตให้ได้เต็มที่ที่สุดหลังจากที่เขาใช้เวลาไปกับการรักษาอาการบาดเจ็บหนักเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาโดยณตอนนี้ดูเหมือนว่าอะไรหลายๆอย่างของดาวเตะเลือดฮอลแลนด์กำลังกลับมาเข้าที่เข้าทางอีกครั้งหนึ่ง ปากกาหลังชาวฮอลแลนด์ได้ลงสนามถึง สี่สิบ นาทีในเกมแรกของการอุ่นเครื่องกับโบโลญญาโดยได้เห็นอย่างชัดเจนว่านักเตะมีสภาพร่างกายที่ฟิตสมบูรณ์และทำงานอย่างโดดเด่นมากนอกจากนี้ก็ยังมีบางจังหวะนะครับที่เจ้าตัวพยายามวิ่งไล่บี้คู่แข่งซึ่งเป็นการแสดงเห็นว่าความเร็วและความแข็งแกร่งของเขาค่อยๆฟื้นตัวขึ้นเรื่อยๆแต่แน่นอนว่านี่ยังคงเป็นแค่ช่วงแรกๆที่ร่างกายเริ่มกลับมาฟิตฉะนั้นฟานไดก็ยังคงต้องใช้เวลาอีกสักพักเรียกฟอร์มเก่งกลับขึ้นมาอย่างไรก็ตามนี่คือสัญญาณที่ดีเยี่ยมที่แสดงเห็นว่าฟานไดกำลังกลับมาเป็นปกติอีกครั้งหลังจากที่ร้างสนามไปนานและคาดการณ์ว่าในเกมอุ่นเครื่องที่เหลืออยู่เขาน่าจะได้ลงสนามมากกว่านี้ชัวร์ๆนะครับ ประเด็นที่สอง สูตรสามประสานกลับมาอีกครั้งการที่โรเบโต เฟอร์มิโนกลับมาร่วมซ้อมกับทีมในช่วงปรีซีซั่น ชาดันชากิลี่ก็เตรียมที่จะโดนขายขณะที่ไม่มีแนวรุกตัวใหม่เข้ามาเสริมทัพส่วนเดวอกโอลิกิดูแล้วไม่น่าจะมีอนาคตกับทีมแล้วนะครับงานนี้เจอร์เก้นคล็อปก็เลยถือโอกาสใช้สามประสานแบบใหม่เพื่อเตรียมนำไปใช้งานในซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพัน ยี่สิบสอง โดยดิโอโก้ โจต้าได้รับโอกาสทำหน้าที่เป็นหน้าเป้าในเกมแรกของการอุ่นเครื่อง โดยมีโมเมดซาลาห์กับซาดิโอมาเน่สวมบทแนวรุกริมเส้น ผลงานนี้ต้องบอกเลยครับว่าทั้งสามประสานเล่นกันได้อย่างเข้าขากันเหลือเกินสำหรับสามประสานในเกมนี้โชว์ที่เด็ดเหลือเกิน โดยที่ทำเอาแนวรับของโบลิยาระสำระสายไปหมด ก่อนที่สตาร์ลูกหนังทีมชาติเซเนกัลกับทีมชาติโปรตุเกสจะช่วยกันกดคนละประตู ให้เป็นประตูชัยในเกมนี้ ส่วนบังโมนะครับถึงแม้ว่าไม่มีชื่ออยู่บนสกอร์บอร์ดก็ตาม แต่ก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเข้าไปโจมตีในพื้นที่สุดท้ายของคู่แข่งได้เยอะมากดังนั้นเมื่อฟอร์มการเล่นแบบนี้ต้องบอกว่าซาร่าก็ยังคงอันตรายทุกจังหวะจริงๆ สาม บราซิเลียนคืนสังเวียน ตอนนี้ดูเหมือนว่าขุมกำลังชุดที่แรงที่สุดของลิเวอร์พูลค่อยๆกลับมาคืนสนามกันแล้ว โดยเฉพาะบรรดาแข้งชาวบราซิเลียนด้วยกันฟามิโย อาริซุงเบเกอร์ เฟอร์มิโน โดยมีโอกาสลงสนามใน สอง เกม และสภาพร่างกายของพวกเขาก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียว แม้แมตช์นี้นะครับอาริซงเบเกอร์ได้ลงตัวจริง และเจ้าตัวก็อาจจะยังไม่ฟิตเต็มร้อย แต่กระนั้นก็แทบไม่ได้ออกแรงอะไรมากนัก ก่อนที่เจอร์เก้นคล็อปจะตัดสินใจเปลี่ยนตัวออกและให้อาเรียนลงไปทำหน้าที่แทนในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายของเกม ขณะที่ฟาร์มโยก็ได้ลงสนามเป็นตัวจริงในแมตช์นี้ ผลงานถือว่าใช้ได้ และงานนี้นะครับเขาจะต้องเป็นตัวหลักของทีมในเกมเปิดซีซั่นดวลกับนกขมิ้นเหลืองอ่อนนอริชซิตี้เพราะหงแดงไม่มีจอร์แดนแฮนเดอร์สันที่ยังไม่ฟิตเต็มร้อย งานนี้เจอร์เก้นคล็อปคงให้เจ้าตัวรับบทบาทโฮลดิ้งมิดฟิลด์ที่คอยเชื่อมเกมในแดนกลางนะครับสำหรับเฟอร์มิโนก็ยังคงต้องใช้เวลาในการเรียกความฟิตอีกสักพัก แต่ขณะในแมตช์นี้เจ้าตัวก็ยังทำผลงานได้โดดเด่น โดยเฉพาะทักษะการครอบครองบอล แต่สิ่งที่ยังขาดหายไปก็คือความรวดเร็วในการวิ่ง และนั่นคือจุดที่บอบบี้ต้องรีบแก้ไขปรับปรุงเป็นการด่วน สี่ มินามิโนะยังทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีต่อเนื่องสำหรับเกมที่สองของทาคุมิมินามิโนะได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริง โดยเขาก็ยังคงเป็นนักเตะที่เจอร์เก้นคล็อปเลือกใช้งานก่อนดิวอกโอริกีฉะนั้นนี่เป็นการบ่งบอกได้อย่างชัดเจนว่าดาวเตะชาวญี่ปุ่นยังมีอนาคตกับทีมหงแดง มินามิโนะนะครับแสดงเห็นถึงการเล่นที่มุ่งมั่น มีสมาธิไม่วอกแวก และพยายามทำงานให้ดีที่สุดเพื่อเข้าตาได้ใหญ่ชาวเยอรมันนี้ โดยแมตช์นี้เขาประสานงานร่วมกับเฟอร์มิโนได้ดีเลยทีเดียว และสามารถยิงประตูได้ด้วยสตาร์ทีมชาติญี่ปุ่นนะครับสามารถลงเล่นในทุกตำแหน่งในแดนหน้า และยิ่งทำหน้าที่ได้โดดเด่นเมื่อถูกจับไปเล่นเป็นเพลย์เมคเกอร์ ฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่มินามิโนะจะได้รับโอกาสลงสนามให้กับต้นสังกัดในฤดูกาลใหม่มากขึ้น แม้ในฐานะตัวสำรองก็ตาม ผลงานของมินามิโนะในช่วงอุ่นเครื่องปรีซีซั่นของลิเวอร์พูลต้องบอกว่าน่าพอใจเลยทีเดียว งานนี้ขึ้นอยู่กับเจอร์เก้นคล็อปแล้วนะครับว่าจะให้โอกาสดาวเตะเลือดสมไหลได้ลงสนามเกมลีกและฟุตบอลถ้วยมากขึ้นกว่าที่ผ่านมาหรือไม่ ห้า แฟนหงแดงชงนนั่นลิเวอร์พูลหรือแมนยู ปกติแล้วนะครับชุดเหย้าของลิเวอร์พูลก็คือสีแดงล้วนทั้งตัวนะฮะตั้งแต่เสื้อกางเกงและถุงเท้าแต่สำหรับเกมอุ่นเครื่องกับโบโลญญาสองแมตช์ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่สาวก The Kop ไม่คุ้นเลยกับชุดแข่งในเกมนี้สำหรับแมตช์นี้ลิเวอร์พูลกลับมาในชุดสีแดงกางเกงดำถุงเท้าขาวแน่นอนว่ามันไม่ใช่ชุดแข่งปกติที่แฟนบอลเดอะเรดคุ้นเคยแถมยังทำให้พวกเขาคิดเตลิดไปไกลว่าชุดที่ใส่อุ่นเกือกในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานั้นมันคล้ายคลึงกับชุดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยบรรดาแฟนบอลลิเวอร์พูลในสื่อสังคมออนไลน์ต่างแสดงให้ความคิดเห็นในเชิงเดียวกันนี่คือชุดแข่งที่ไม่น่าอภิรมย์เอาซะเลยและงานนี้ก็มีหลายเสียงคาดการณ์กันว่าจะไม่อยากเห็นชุดแข่งขันในสนามนี้อย่างเป็นทางการที่จะเปิดฉากขึ้นในสัปดาห์หน้าเพราะมันเหมือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากๆ จากนั้นเรามาดูตัดเกรดนักเตะลิเวอร์พูลในเกมอุ่นเครื่องสองแมตช์กับโบโลญญากันหน่อยนะครับ เริ่มต้นที่ แมตช์ที่หนึ่งนะฮะที่ชนะ สองศูนย์ เควินเคเลเฮอร์ได้รับไปหกคะแนนจากคะแนนเต็มสิบไม่ได้ถูกทดสอบจากเกมรุกของโบโลญญามากนักนะครับ เทนส์อเล็กซานเดอร์โนได้รับไปเจ็ดคะแนนจากคะแนนเต็มสิบมีช็อตส่งบอลกับหลังหน้าบาดเสียวในช่วงต้นเกมโดยใช้เวลาอยู่สักพักก่อนจะปรับตัวเข้ากับจังหวะเกมได้งัดลูกคอร์สให้เพื่อนร่วมทีมได้ลุ้นในกรอบเขตโทษ เวอร์กิล ฟานไดส์ได้รับไปหกคะแนนจากคะแนนเต็มสิบไม่ได้ถูกทดสอบในเกมรับเช่นเดียวกันแสดงให้เห็นถึงการวางบอลยาวที่แม่นยำให้เห็น เจอมาติปได้รับไปหกคะแนนจากคะแนนเต็มสิบ มีจังหวะประสานงานกันที่ไม่เข้าใจกับฟานไดส์ให้เห็นบ้างในบางจังหวะ แอนดี้โรเบอร์สันได้รับไปหกคะแนนจากคะแนนเต็มสิบบูบ้ามกับการเติมเกมทางฝั่งซ้ายดูใกล้เคียงกับการเรียกจังหวะอย่างที่เคยทำได้ เจมส์มิลเนอร์ได้รับไปหกคะแนนจากคะแนนเต็มสิบแสดงความผิดพลาดให้เห็นในช่วงต้นเกมนะครับถูกดันขึ้นไปมีส่วนร่วมกับเกมรุกเมื่อเวลาผ่านไป นาบีเกต้าได้รับไปหกคะแนนจากคะแนนเต็มสิบ ไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมอย่างมากเหมือนเกมก่อนๆแสดงความกระตือรือร้นในการไล่บีบพื้นที่ให้เห็น ฮาวิเอเลียตได้รับไปหกคะแนนจากคะแนนเต็มสิบได้สับไกลยิงด้วยเท้าซ้ายบอลหลุดกรอบไปนิดเดียวนะครับก่อนที่จะซัดตรงตัวผู้รักษาประตูกับโอกาสครั้งถัดมาผ่านบอลขึ้นหน้าพลาดเป้าบ่อยครั้ง โมเมดซาลาห์ได้รับไปแปดคะแนนจากคะแนนเต็มสิบดูสนุกกับเกมนี้และรักษามาตรฐานได้ดีเช่นเคยโชว์ลูกเล่นให้เห็น และเกือบที่จะใส่สกอร์ได้จากการซัดชนคานอย่างจัง ดิโกโจตาได้รับไปแปดคะแนนจากคะแนนเต็มสิบกลายเป็นแข้งหงแดงที่กระตือรือร้นที่สุดในสนามตัดบอลได้ในหน้ากรอบเขตโทษของโบโลญญาอันนำไปสู่ประตูเบิกล่อง ซิโดมาเน่ได้รับไปเจ็ดคะแนนจากคะแนนเต็มสิบ ได้การมงข้ามคานอย่างน่าเสียดายในช่วงต้นเกมก่อนที่จะเป็นคนยิงประตูที่สองให้กับลิเวอร์พูลดูจะสามารถจับจังหวะอย่างที่เคยเล่นได้แล้วเช่นเดียวกัน ส่วนตัวสำรองนะครับลิสวิลเลียมแทนเวอร์กิลฟานไดค์ในนาทีที่สี่สิบสามได้รับไปหกคะแนนและเบนวูดเบิร์นนะฮะแทนฮาวิเอเลียตในนาทีที่ห้าสิบไม่สามารถให้คะแนนได้ ต่อไปเรามาดูแมตช์ที่สองนะครับที่ลิเวอร์พูลชนะโบโลญญา หนึ่งศูนย์ โดยเปลี่ยนทีมยกชุด อลิสันเบเกอร์ได้ไป หก คะแนนจากคะแนนเต็มสิบ อิ่มเอมไปกับวิวทะเลสาบเมื่อเจ้าตัวแทบไม่ได้ออกแรงป้องกันใดๆเลยทั้งสิ้น เนโกวิลเลียมได้รับไป หก คะแนนจากคะแนนเต็มสิบรักษารูปเกมการเติมเกมรุกเช่นเดียวกับรุ่นพี่ในตำแหน่งแบ็คขวาดีๆ อิบราฮิมากุนาเตะได้รับไป หก คะแนนจากคะแนนเต็มสิบคลอสบอลได้อย่างมั่นใจ โจโคเมสนะครับได้รับไป หก คะแนนจากคะแนนเต็มสิบ ดูยังคงต้องใช้เวลาเคาะสนิมเรียกจังหวะเดิมๆกลับมา คอซาสมิการ์ดได้รับไป เจ็ด คะแนนจากคะแนนเต็มสิบบูบาบกับเกมรุกที่กรอบซ้ายมีส่วนร่วมกับการสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมบ่อยครั้ง ฟามิโยได้รับไป หก คะแนนจากคะแนนเต็มสิบขอสนิมในเกมอุ่นเครื่องนัดแรกของเจ้าตัวหลังกลับมาจากการพักร้อน เคอร์ติโจนได้รับไป หก คะแนนจากคะแนนเต็มสิบมีช็อตกระชากหวือหวาในครึ่งแรกประคับประคองเกมได้น่าพอใจในระดับหนึ่งอเล็กออกเล็กชุมเลนได้รับไป หก คะแนนจากคะแนนเต็มสิบถอยกลับไปประจำการในแดนกลางหลังจากถูกจับไปเล่นเป็นฟอร์ไนน์ก่อนหน้านี้ดูติดขัดขัดกับการเซตบอลที่แนวลึกแต่หวือหวาเมื่อเคลื่อนที่เข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษ เชดันเชอร์กิลี่ได้รับไปเจ็ดคะแนนจากคะแนนเต็มสิบอาซิสจากการผ่านบอลจากแนวลึกได้อย่างแม่นยำบูบวาบกับเกมที่กรอบขวา โรเบโตเฟอร์มิโนได้รับไปหกคะแนนจากคะแนนเต็มสิบมีการจบสกอร์ให้เห็นแต่ยังห่างไกลจากความเด็ดขาดอย่างที่เคยมี ทาคุมิมินามิโนะได้รับไปเจ็ดคะแนนจากคะแนนเต็มสิบแสดงความกระตือรือร้นให้เห็นที่กรอบซ้ายจบสกอร์ซึ่งเป็นประตูชัยที่เฉียบขาด ส่วนตัวสำรองนะครับอาเดรียนแทนอลิซงเบเกอร์ในนาทีที่สามสิบเอ็ดได้รับไปหกคะแนนจากคะแนนเต็มสิบเลตันคาร์สันแทนฟามิโยในนาทีที่สามสิบเอ็ดได้รับไปหกคะแนนจากคะแนนเต็มสิบเคทกอร์ดอนแทนเชดันชากิลี่ในนาทีที่สามสิบเอ็ดได้รับไปเจ็ดคะแนนจากคะแนนเต็มสิบเดบ็อกโอลิกี้แทนเฟอร์มิโนในนาทีที่สามสิบเอ็ดได้รับไปหกคะแนนจากคะแนนเต็มสิบ เบนวูดเบิร์นแทนที่วิลเลียมในนาทีที่สี่สิบสี่ได้รับไปหกคะแนนจากคะแนนเต็มสิบโอเว่นเบคแทนสมิการ์ดในนาทีที่สี่สิบสี่ได้รับไปหกคะแนนจากคะแนนเต็มสิบและนัทฟิลิปแทนที่โกเมสในนาทีที่สี่สิบสี่ได้รับคะแนนไปหกคะแนนจากคะแนนเต็มสิบ